กินเที่ยวเร็วรอครับ พี่น้องครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องไปปักเบ็ดนะครับใส่เบ็ด น้ำละกะสิไปเบิ่งเบ็ดที่ปักไว้น้ำนะครับ ว่า มันสิถือบ่นะครับ ลงไปทางใดเขา
ใช่
ไป นำหน้า ยอด ช่วงนี้อุดมสมบูรณ์มันก็สิเป็นตะป่าหลายอยู่เด้เนาะแม่นบ่โอ้ย น่ะ
สมเนี่ย
ตกตมก่อนอันดับแรกมันจังแมน คนหาอยู่หากินต้องตกตมครับ
วันนี้
โอเคเอาไปนี่ก็ได้
เฮ้ยบูดก็หอยท่าหน่อย แต่จมูกแล้ว
จะไปใส่เบ็ดน้ำเนี่ย เสียบเงียร้อยเลยเฮา
บอกมันมาจับตายเสียจมูกไฟสีมันคือสีเหลือง
บ่ เออ
เนี่ยเกียดอันเนี้ยยี่
อันนี้เงียกิลีดนะครับ เปลี่ยนเงียเนาะ
เย็นเงี้ยบันน้ำอะไรบัน
เอาเป็น เงียใส่ไก่ป่ะนี่
เงี้ยใส่ไก่บัน
เพราะเขาต้องการปลาไหล
มันบ่ร้อนได้ละ
เออ
มันบ่เข้านะ
เอาปลาไหล ใส่เอาปลาไหลครับอันนี้ เสียบเงียเบ็ดก่อนครับ ยอดมาก โอ้ย ยอดเลยครับลงไว้ เงียมันลงมาละเบิ่งเลยเด้อ
ทำนั่นละ
เอาละ
อืมเดี๋ยว
โอเคไปไปไป
ขึ้นมาหอดเลย
เอาเดี๋ยวสิปัก เบ็ดก่อนครับตอนนี้ เงียใส่ไก่มันบ่
แมน
โอเคเลย
อืม
ถ้าเงี้ยนี่ถึงปลาดุกกะมัก ปลาดุกกะมักปลาคอกะมัก ปลาไหลกะมักเงี้ยใส่ไก่เนาะ
แมน แมนครับ
สุดยอดสุดยอด เยี่ยม
เดี๋ยวเบิ่งอย่างหนึ่งกันไปที่
เดี๋ยวสิปักเบ็ดนะครับใส่เงียใส่ไก่มื้อนี้
อื่นเสายังยำทีเดียวแล้วบ้าน
แมน เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งผลงานครับมื้อเช้านี่ นะครับ ว่าเฮาสิเป้าหมายเฮา สิได้เท่าใด
มื้อเช้า ตี 5เบิ่งได้เลย
สุดยอดเลย วิธีเสียบเงียนะพี่น้อง มันนี่ใส่เงียใส่ไก่ครับนี่ สุดยอดสุดยอด มา
เหนียวดีเว้ยใส่ไก่ไหม
สุดยอดเลย
ปลาอยู่คุ้มอยู่เบิ่งปลาที่จะเบิ่งปลาหน่อยมันก็ไรกินปลาหน่อย
สุดยอดเลย นี่เฮาสิพาพี่น้องมาหาอยู่หากิน พาพี่น้องมาใส่เบ็ด คืนนี่ เดี๋ยวมื้อเช้า เดี๋ยวค่อยมายาม พี่น้องต้องตามมาเบิ่งว่าสิได้จักแต้มนะครับมื้อเช้านะครับนี่ปักเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยอดมาก
สามหลัง
หลังจากที่เขาปักเบ็ดไว้เมื่อคืนครับ เช้านี้ เดี๋ยวเราสิมาสำรวจกันนะครับว่าจะมีไหมนะครับ หนึ่งหลังผ่านไปครับ บ่มี พาพี่น้องมายามเบ็ดครับยามมื้อเช้าครับผม เดี๋ยวเบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมาน <laughs> ซอยกันลุ้น สองหลัง ไม่มี สามหลัง ไม่มี เบ็ดอันนั้นคือหักเหรอ นั่นน่ะ มันคืออะไรเอ่ย พี่น้อง เบ็ดหักเลยนี่ แต่ว่าสิมีปลาบ่ เบ็ดหัก พี่น้องเบิ่ง เบ็ดหัก คันหักเลยนี่ อู้ หยุด หยุดแล้ว เอาละ มีสิทธิ์ หลุดล่ะ หลุดครับ หลุดครับผม เอ้ย หยุด หยุด อยู่บังหันหลุดซ้ำ โอ้ย บุญมีแตะกำบังเขาเอิ้น โอ้ย ตาย ตาย ปลาหลุด เอาพี่น้องครับ คลิปนี้มันบ่หมานครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ